สวัสดีนะครับนะ 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning afternoon evening good night นะนะนะชาลิตินะครับ เออเลขหมอฤทธิ์ผ่าดาวเศรษฐีนำโชคลาภใหญ่ในชนะสา ล้านล้าน ประจำในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตัวเลขอะไร จะนำโชคลาภครับ มาอยู่แล้วเด่นนะ เป๊ะๆ เห็นไหมงวดที่ผ่านมาครับ โอ้โห แปดเจ็ดเจ็ดแปดใช่ไหม หลายราศีมีถูกนะ เออ ร่ำรวย ร่ำรวย ประสบความสำเร็จ นะครับ แหมเลขเบิ้ลนะ ให้แปดแปดออกเจ็ดเจ็ด <laughs> ให้มันได้อย่างนี้เถอะ นะ โอ้ย บางทีเราก็พูดเยอะนะ ไปพูด <laughs> เอาเลขนี้มาพูดจนเคลื่อน เออ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องพูดน้อยๆหน่อยนะ นะ อันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตา หมอฤทธิ์ผ่าดาวเศรษฐีนำโชคลาภใหญ่ในชนะสารนั้นๆ ประจำในวันที่ สิบหก ตุลาคม หกแปด นะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่ทุกๆคนรู้รู้รู้อยู่ก็จะมีอยู่สองช่วง นะ ทุกเดือนครับ เอ่อ ของไทยนะ โต๊ะต้นเดือนกลางเดือน ต้นเดือนกลางเดือน นะ มหาเศรษฐีคนใหม่ในช่วงข้ามคืน นะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเป็นคนที่อารมณ์ดีนะ คนที่ตนุเป็นลาภะเนี่ย นะ ทำตัวเองให้เป็นบ่อเกิดแห่งโชคลาภ คิดดีทำดีพูดดีโชคลาภจะวิ่งเข้าหา นะครับ โชคลาภเงินทองมันคือความสุขนะ คือสิ่งที่ดีๆครับ เออ อย่าคิดทุกข์เศร้าหมองปิดดวงชะตาตัวเอง นะ เพราะฉะนั้นก็ ก็คือให้คุณมีความสุขเข้าไว้ดีที่สุด ยิ้ม นะ เออ โชคลาภเงินทองก็จะไหลมาเทมานะครับ พอ พอต่อจากนี้ก็ให้คุณสวดมนต์ไหว้พระ ทำบุญปฏิบัติธรรมบุญกุศลก็จะช่วยเหลือให้คุณประสบความสำเร็จนะครับ เออผลบุญเนี่ยบุญที่เร็วที่สุด คือการทำบุญช่วยชีวิตสัตว์ครับ ซึ่งแบบไม่ไหวแล้ว ซึ่งแบบแย่แล้วอะไรเงี้ย นะอย่างเช่นที่อาจารย์เคยยกตัวอย่างอะนะครับช่วยจิ้งจก นะวันนั้นเลยก็มีโชคลาภมีเงินมีทองเข้ามาครับ เพราะฉะนั้นการช่วยชีวิตไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือคน ที่เขาแบบแย่แล้วไม่ไหวแล้วจะอะไรเงี้ยติดติดออกไม่ได้ติดขัดอะไรเงี้ย นะเกิดอุบัติเหตุ อะไรอ่ะ <laughs> อย่างเช่นที่เห็นตามข่าวแมวแมวตกน้ำใช่ไหม มีคนไปช่วยนู่นนี่นั่นอันนี้แหละคุณต้องรีบช่วยครับ เออมันหาได้ยากยิ่งนะ ไอ้ปล่อยปลาปล่อยปลาหน้าเขียงมันก็ส่วนหนึ่งใช่ไหม เออนั่นก็คือเขาก็ จะแย่อยู่แล้วไงคุณก็พยายามทำแล้วกันพยายามทำบุญกับคนเป็นนะครับ นะทำบุญกับคนเป็นอย่างเช่นอาจารย์เคยบอกว่าร้านอาหารน่ะคนทำอาหารเนี่ยจ่อเจียซิงถ้าตามดวงจีนฮวงจุ้ยเนี่ยนะครับถ้าคุณทำใส่ใจในการทำเนี่ยแล้วเขากินไปฟ้าเขารู้สึกอิ่มมีความสุขอร่อย คนทำคุณได้บุญเลยนะครับ คุณจะรู้สึกดีเปล่งปลั่งสุขภาพร่างกายแข็งแรง คุณไปดูดิคนทำอาหารน่ะ อ้วนทุกคนไหม <laughs> อิ่ม เออแบบพุงอะเออเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพนิดนึงเดี๋ยวไขมันมันเยอะ นะครับถ้าคนทำไม่ใส่ใจนะมันก็ <laughs> ไม่ดี นะ เอออันนี้อันนี้พูดพูดถึง สวดมนต์เรียบร้อยนะต้องต้องมีความสุขนะ นู่นนี่นั่น นะครับแล้วถ้าบางคนเนี่ยฝัน อย่างที่อาจารย์ได้เคยบอกในคลิปดูดวงรายวันเสมอเนี่ย ความฝันของแต่ละคนไม่เหมือนกันและตอนนี้ดาวเกตอยู่ไหนอยู่พฤษภเล็งพิจิก คุณก็มีโอกาสฝัน นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยความฝันมันมีอยู่สี่ประเภท หนึ่งคือกรรมนิมิต คือกฎแห่งกรรมมาแสดงปรากฏให้คุณรู้ ต่างๆสองจิตสังวรคือเหตุการณ์เรื่องราว นะที่เข้ามาพบเจอต่างๆนานาคุณไปตรงนู้นตรงนี้เจอใครเจออะไรไปดูหนังดูซีรีส์คือที่ก็เอามาอยู่ในฝันคุณ นะครับ สามเทพสังหรณ์เทวดาประจำตัวหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็มา พูดเตือน เหตุการณ์ดีร้ายก็ว่าไป นะครับสี่คือธาตุกำเริบ ธาตุกำเริบในกินกลางคืนนะอาจารย์เป็นบ่อยนะ บางทีเที่ยงคืนตีหนึ่งสั่งแก๊ปแล้วครับ นะบางทีก๋วยเตี๋ยวบางทีก็ น้ำตกลาบ บางทีก็อะไรไม่รู้ <laughs> แล้วแต่นะฝันนู่นนี่นั่นนะธาตุกำเริบเป็นว่าส่วนใหญ่ นะเพราะฉะนั้นคุณก็จับความฝันของคุณได้ดีนะครับ เออคุณมักจะฝันแม่นนะบางคนฝันเห็นตัวเลขเท่าบ้านนะ ถ้าคุณเห็นถ้าขนาดนี้คุณซื้อไม่ได้นี่คุณก็ต้องหยิกแก้มตัวเองแล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณวันนี้เนี่ยคุณ เดี๋ยวก่อนพูดถึงตัวเลขเด่นอย่าง เอาเลขเด่นประจำวัน ก็จะมีเลขหนึ่งเลขสอง หนึ่งสอง นะครับถ้าวันนี้สีม่วงห้ามใส่ ไม่ดีนะแต่บางทีไอ้เลขเจ็ดมันก็เผลอเผลอโผล่ก็จะมานะ เห็นหลายรอบแล้ว ดาวเสาร์เสียว่าเจ็ดมาเว้ย <laughs> เอาไว้ห้าสิบห้าสิบไว้ก่อน นะเออสีแดงสี ขาวสีเหลืองได้ นะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวเลขเด่นเนี่ย มันจะมีสามหกหกสามเลยสามหกหกสามเลย แล้วเก้าไว้ด้วยตัวหนึ่งนะครับ นะเดี๋ยวก็ค่อยมาว่ากันสีวันนี้แดงนะครับเน้นสีแดงนะแรงฤทธิ์ ให้คุณไปซื้อลอตเตอรี่กับบุคคลซึ่งรูปร่างสันทัด ผิวเนื้อดำแดง นะรูปร่างสันทัดผิวเนื้อผิวเนื้อดำแดง หรือผิวออกน้ำผึ้งก็ได้ นะผิวที่ฝรั่งชอบชอบอาบแดดอะนะเออนะครับก็ไม่ต้องไปซีเรียสคิดมากต่อสิ่งใด นะครับไม่ว่าคุณจะซื้อลอตเตอรี่เลขอะไรก็ขอให้ถูกขอมีโชคมีลาภกันทุกๆคนกันเลยนะครับต่อมาเลยครับมาพูดถึงเลขนำโชคเลขโชคลาภเลขมงคลหมอฤทธิ์ผ่าดาวเศรษฐีนำโชคลาภใหญ่ในชนะสาล้านล้าน ประจำในวันนี้นะครับ เอ่อวัน ที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับว่าตัวเลขอะไรจะนำโชคลาภนะครับราศีอะไรจะมีโชคลาภบ้าง นะเพราะฉะนั้นมาพูดอย่างรวดเร็วเลย ราศีหลักแห่งโชคลาภ ในวันนี้ก็คือชาวลัคนาราศีกุมครับ คนราศีกุมเนี่ยนะอิทธิพลดาวราพะเนี่ยยังเป็นอาลี คือคุณโชคลาภมีเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่ครับ นะ แต่ถ้าคุณจะเสี่ยงโชคมันก็มีก็แล้วก็พอประมาณนะครับ เออหรือถ้าคุณไปรู้ตัวเลขอะไรมาห้ามบอกใครเป็นสำคัญ ให้คุณไปซื้อด้วยตัวเองอันนั้นนะมีโอกาสที่จะถูกมีโชคมีลาภ นะตัวเลขของคนราศีกุมเนี่ยคุณจะมีเลขสามแล้วก็เลขสี่ เลขสามแล้วเลขสี่ และอีกอย่างหนึ่งให้คุณไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านนิดนึงเพื่อขอโชคลาภ ขอเลขครับ มีโอกาสนะบางทีเจ้าที่อาจจะมาพูดคุณในความฝัน นะครับเออของชาวลัคนาราศีกุมนะ มาเริ่มต้นเลยนะครับที่ชาวลัคนาราศีเมษ คนราศีเมษเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะได้รับโชคลาภเป็นกอบเป็นกำคนราศีเมษงวดที่ผ่านมาคุณก็ได้เจ็ดแปดแปดเจ็ดไม่ใช่เหรอ ฮะ นี่ไงแต่มันออกบนใช่ไหม ไม่รู้คุณไปถูกที่ไหนนะ เออ แล้วแต่ก็ไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นงวดนี้คุณก็ต้องตามต่อครับ มันอาจจะสลับตำแหน่ง จากบนลงล่างก็ได้ นะ ตัวเลขของคุณเนี่ยก็จะมีเลข แปดเจ็ดเจ็ดแปด นะครับ คุณก็ไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่นะครับ อย่าลืมนะ ซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นะครับ ซื้อตามกำลังนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ คนพฤษภเนี่ยเจ้าชะตาเนี่ยจะได้รับโชคลาภจากความฝันอย่างที่บอกเนี่ย เพราะคุณมีดาวเกตกุมละ นะ หรือไม่คุณจะต้องเดินทางไปเสี่ยงโชคครับ เพราะลาภะคุณสหัชชะ คุณต้องเดินทางเสี่ยงโชคจึงจะดี นะครับ ตัวเลขของคุณจะมีเลข หนึ่งหก แล้วก็ หนึ่งเก้า หนึ่งหก หนึ่งเก้า ของชาวราศีพฤษภนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน คนเมถุนเนี่ยดวงชะตาคุณเจ้าชะตา นะครับ จะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคหรือบุตรบริวารจะมีโชคลาภก็ได้ นะครับ คนราศีเมถุนเนี่ยดวงชะตาคุณมีเลข สามสี่ แปดเจ็ด นะครับ ส่วนเลขแอบคือ ศูนย์เก้า ของชาวราศีเมถุน นะครับ เออ ของเมถุนนะ ต่อมามาเริ่มชาวราศีกรกฎครับ คนราศีกรกฎเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ก็คือถ้าคุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือหรือขอพรจากองค์พญานาค ก็ว่าไป นะครับ ตัวเลขของคุณจะมีเลข ศูนย์เก้า แล้วก็ ห้าสอง ศูนย์เก้า แล้ว ห้าสอง นะครับ ต่อมาชาวราศีสิงห์ คนสิงห์เนี่ยนะครับ ถือว่าเจ้าชะตาจะต้องเดินทางไปเสี่ยงโชคลาภ นะครับ จะดีและจะพบมีคนช่วยเหลือให้คุณมีโชคลาภด้วย คุณอาจจะเดินทางไปเจอใครอะไรแล้วคนเขาแนะนำคุณช่วยคุณเอาเลขนี้สิ เอาเลขนั้นสิ อะไรอย่างนี้นะครับ เออ ก็ว่าไป หรือถ้าตัวเลขของคนสิงห์เนี่ยก็จะมีเลข สามสี่ แล้วก็ สองห้า สามสี่ สองห้า ไอ้เลข สองห้าห้าสอง เนี่ยงวดนี้ก็มีโอกาสมานะครับ นะ ก็มีโอกาสมาด้วยเช่นกันนะ ต่อมามาพูดถึงคนราศีกันครับ คนลัคนาราศีกันเนี่ย เจ้าชะตาจะได้รับโชคลาภเป็นกอบเป็นกำครับ โอ้โหดีมาก นะ หรือคุณจะได้โชคยังไม่คาดฝันก็ได้ นะครับ ดวงชะตาของคุณตัวเลขก็จะมี สองห้า เห็นไหม มี ศูนย์เก้า ครับ สองห้าศูนย์เก้า ก็เอาหกไปอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเผื่อมันตีลังกาลงนะครับ มาพูดถึง ชาวลัคนาราศีตุลครับ ต่อมาคนราศีตุลเนี่ยเจ้าชะตาจะได้รับโชคลาภอย่างไม่คาดฝัน ดวงอาทิตย์เนี่ยราภะอยู่วินาศคุณจะมีโชคไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะเคล็ดลับเวลาคุณเสี่ยงโชคไม่ต้องไปนึกถึงมันครับ เมื่อถึงเวลาแล้วปุ๊บคุณค่อยมาตรวจอันนี้คุณมีโอกาสที่จะมีโชคนะเออยังไม่คาดฝันไง ตัวเลขของคนราศีตุลเนี่ยจะมีเลขสี่สาม เลขแอบคือหนึ่งหกครับ สี่สามหนึ่งหกจับคู่ เช่น หนึ่งสี่สี่หนึ่ง สี่หกหกสี่ นะก็อย่าลืมเก้า นะครับแล้วก็เลขสามก็คือหนึ่งสามสามหนึ่ง สามหกหกสาม นะครับแล้วก็เก้าไงเออเพราะฉะนั้นเลือกตัวเลขที่คุณชอบนะ เออนะครับเลือกตัวเลขที่คุณชอบต่อมาชาวราศีพิจิก คนลัคนาพิจิกเนี่ยถือว่าชีวิตเนี่ยมีโอกาสได้เงินก้อนโตอยู่แล้ว นะครับดวงชะตาเจ้าชะตาคนรักคู่ครองจะนำโชคลาภมาให้ นำมาให้เยอะด้วยครับ ตัวเลขของคนพิจิกจะมีหนึ่งหก สองห้า หนึ่งหกสองห้า ส่วนเลขแอบก็คือเลขสามสี่ครับ เลขแอบคือสามสี่ ก็จับคู่ได้เลยตามสบายนะครับ มาพูดถึงลัคนาต่อมาคือราศีธนูครับ คนลัคนาราศีธนูเนี่ยชีวิตของคุณเนี่ยจะมีโชคลาภในด้านของการงานนะครับ ถ้าคุณไปลุยเรื่องงานเรื่องการมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึง นะครับยังไงคุณก็มีโชคเรื่องงาน นะถ้าคุณเป็นคนขายลอตเตอรี่ก็มีโอกาสขายได้เยอะ นะก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จแล้วก็เรื่องงาน ตัวเลขของคนธนูเนี่ยคุณไม่ต้องอะไรมากมาย คุณเอาเลขสามกับเลขสี่ ไปซื้อลอตเตอรี่เลยสามสี่สี่สามพอ นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร คนราศีมังกรเนี่ยเจ้าชะตาของคุณก็มีโอกาสที่ดีเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน ที่คุณทำมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จมีชื่อเสียง นะครับ ตัวเลขของคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะครับในดวงคุณจะมีเลขหนึ่งหก หนึ่งเก้า ศูนย์เก้านะครับหนึ่งหกหนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะก็ตามสบาย คนราศีมังกร พูดต่อมาเลยราศีกุมครับ คนราศีกุมในดวงชะตาคุณเนี่ยอย่างที่บอกลาภะอาลี นะคือโชคมีเข้ามาก็เก็บไม่ค่อยอยู่แต่คุณต้องเสี่ยงโชคพอประมาณหรือถ้าคุณถ้าคุณไปรู้เลขอะไรมาก็เก็บเป็นความลับ นะแต่สิ่งที่สำคัญเลยคุณก็ไปพยายามไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านนิดนึง นะครับถ้าดวงคุณเนี่ยมีงูเข้าบ้านเนี่ยก็อย่าไป ตีอะไรนะก็ให้ไล่ออกไปครับ เอ่อหรือไม่คุณจุดธูปที่ศาลตี่จูเยะที่บ้านหรือเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณเนี่ย ขอโชคลาภ นะเดี๋ยวท่านจะให้โชคลาภความสำเร็จนะครับ หรือถ้าไม่อย่างนั้นตัวเลขของคนราศีกุมเนี่ย คุณก็จะมีเลขสามสี่สี่สาม สามสี่สี่สาม นะครับ มาพูดถึงต่อมาเลยชาวลัคนาราศีมีนครับ คนลัคนาราศีมีนเนี่ยนะ เจ้าชะตาเนี่ยนะครับ มีโชคลาภเข้ามาเก็บไม่อยู่ แต่ดวงคุณจะได้โชคอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับ โชคไม่คาดฝัน อย่างที่บอกเนี่ย เวลาเสี่ยงโชคไม่ต้องไปนึกถึงครับ พอถึงเวลาแล้วแล้วค่อยมาตรวจดูอีกทีหนึ่งนั่นแหละ มีโอกาสจะมีโชคลาภสูง เพราะฉะนั้นคนราศีมีนเนี่ย ตัวเลขของคุณเนี่ยก็จะมีเลข สองห้า นะครับ เลขแอบก็คือเลข แปดเจ็ด ของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวมาพูดต่อในเรื่องของตัวเลขแอบของวันจรในวันนี้นะครับ ตัวเลขแอบวันจรในวันนี้มีไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ก็จะมี หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สามหก คุณไปคุณเห็นไหมมี สามหก นะ สี่หก เห็นไหมมี สี่หก เห็นไหม เออ ส่วนเลข เลขสองของวันเนี้ย สองคือม้ามืดนะ เพราะสองย้ายช่วง บ่ายสามโมงกว่าพอดีช่วงนั้นนะที่ลอตเตอรี่ออก เลขสองก็น่าจับตานะครับ อย่างที่บอกเนี่ย สองห้าห้าสอง นะ ก็ไม่อยากพูดเยอะ เดี๋ยวมันเคลื่อน <laughs> แต่มัน <laughs> ก็ว่าไปนะ เออ แต่ไม่ต้องซีเรียสคิดมากครับ ไม่ว่าคุณจะซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเลขอะไรก็แล้วแต่ ก็ขอให้คุณถูก ขอให้คุณมีโชคมีลาภกันทุกๆคนกันเลยนะครับ ต่อมานะครับ มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญกันเลยนะครับ หมอฤทธิ์ผ่าดาวเศรษฐีนำโชคลาภใหญ่ในชนะสา ล้านล้านนะครับ หลังจากปฏิบัติการช่วยชีวิตนกได้เมื่อกี้ <laughs> มีอุบิเหตุนิดนึง นะไปช่วยชีวิตนกอยู่ดีนกก็บินเข้าบ้านครับ
อุ้ยอะไรนะ มี นกบินเข้าบ้าน
กว่าจะเอามันออกก็รวมชั่วโมงครับ ก็หลายนาทีนานนะ โอ้โหบินไปบินมานะเอ่
นี่ไงเห็นไหมเห็นไหม นี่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 
อ
บินเข้ามาทำไมลูก
อันนี้ เดี๋ยวมาพูดถึง
นกอะไรเนี่ย
นะครับ หมอฤทธิ์ผ่าดาวเศรษฐีนำโชคลาภใหญ่ในชนะสาล้านล้าน
ออกได้ไหมลูกนะ นี่นกอะไร
ประจำในวันที่สิบหกตุลาคม
นกกระจอกเหรอ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เดี๋ยวก่อนซูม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 
นะครับ ตัวเลขซึ่งคำนวณจากดวงดาวบนท้องฟ้า
ปั๊บ ออกไปลูกออกไปลูก
ด้วยระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาว
บินได้ไหมลูก เดี๋ยวต้อง
มีความแม่นยำนะครับ
ปฏิบัติการช่วยนกครับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บูรพาไม่แพ้ <laughs> บูรพาไร้พ่าย นะ เลขที่ออกก็คือเลขแต่แต่ คุณเห็นไหม เอ่อ ตัวเลขที่อาจารย์ได้วงไว้ นะครับ เป๊ะเป๊ะแม่นที่สุดในสามโลก นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขเศรษฐีเด่นเลยคือ หกสาม หกสามสามหก นะครับ ถ้าตำแหน่งดาวดีคือตำแหน่งดาวมาตรฐาน คุณก็จะเห็นได้ว่าดาวอังคารกับดาวศุกร์เนี่ยเป็นอนุเกษตรแบบสลับเดือน นะครับ และดาวพระจันทร์เป็นราชาโชค ดาวเสาร์เป็นเกษตร เพราะฉะนั้นตัวเลขพวกนี้น่าสนใจ คุณสามารถนำไปจับคู่หรือไปเสี่ยงโชคตามที่คุณชอบได้ นะครับ ตามสบายเลยซิมเหลียงเลี้ยงเหลาเอียบปอหอนะ เอ่อ เพราะฉะนั้นตัวเลข ที่อาจารย์บอกเนี่ยนะครับ จับคู่มาให้กับคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เพราะฉะนั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีเลข หกสามสามหก เก้าสามสามเก้า นะ นี่คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี หนึ่งหก แปดหก ห้าหก นะครับ แล้วก็ เจ็ดสาม ศูนย์สาม เออ อันนี้คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมา มาพูดถึงตัวเลข เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีเลข เก้าหก นะครับ สี่หก หนึ่งเก้า แปดเก้า ห้าเก้า นะครับ นี่คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมี สี่หก เอ้ย ไม่ใช่ หกสิบ มี สี่เก้า นะ หกสิบ มี สี่เก้า ศูนย์สอง หนึ่งสอง ห้าสอง แปดสอง ครับ เออ นะ แปดหกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาพูดถึงตัวเลขแอบคำนวณนะ เอ่อ คำนวณก็คือ ก็จะมีเลข สองสาม สามหก นะ มี สามหก เจ็ดเก้า นะครับ สี่เจ็ด นะ ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด นะครับ อ่า นี่คือ อ่า เลขแอบของคำนวณนะ มาพูดถึงตัวเลขนะครับ เลขสามตัวไม่จะเป็นหน้าหรือหลังก็ตามแล้วแต่คุณสามารถสลับตำแหน่งได้นะครับ ก็จะมีเลข ห้าหกเจ็ด เก้าสองสี่ เจ็ดศูนย์เก้า หกห้าหก เจ็ดสี่เก้า แปดแปดเก้า ห้าแปดเจ็ด แล้วก็หนึ่งสามสอง นะครับ อันนี้คือเลขสามตัวนะ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นเลขหน้าหรือหลังก็ตาม นะครับ อันนี้ก็ครบแล้วนะ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาตอบไลน์ มี ลูกศิษย์ทักมาทักมานะครับ หลายคนติดต่อจะมาดูฮวงจุ้ยแล้วก็ดูดวงชะตา นะท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาเสริมดวงดูฮวงจุ้ยออนไลน์ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ นะครับตามรายตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ได้เลยนะ เออเพราะฉะนั้นก็โอเคนะครับ นะไม่ว่าคุณจะซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเลขอะไรก็แล้วแต่ ก็ขอให้คุณถูก ขอให้คุณมีโชคมีลาภกันทุกๆคนกันเลยนะครับ นะไฉง้วนกวนจีนนะครับ สาธุบวงสื่ออยู่อีร่ำรวยนะครับปัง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  นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด Super Thanks กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ